พ่อมดเซ้นส์พิชิตภัยโลกไซเบอร์ ตอนขำขำ
อัปเดตหน่อยสิตอนนี้เพื่อนๆกำลังทำอะไรกันบ้างแหมกินอร่อยเชียวเสาสักหน่อยดีกว่า กินพวกเดียวกันอร่อยไหมครับ คุณหมู แหมได้ชุดใหม่มาอีกแล้วสิเนี่ย สวยดีนะ แต่ inner นี่เกินชุดมาก ได้ค่ะ คุณว่าที่นางแบบมือหนึ่งของโลก โอ้โห แคปชั่นนี่คิดนานไหมอะเพิ่มสีสันให้สักหน่อยดีกว่า ใครเห็นหมูหันบ้าง หันข้างซะด้วย เห็นไหมขำแบบนี้ใครก็ชอบ น่าอร่อยเกินไปแล้วนะ นางแบบต้องกินคลีนสิคะ หมูกระทะไม่ได้ขำๆเนาะ คุณหมู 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 <laughs> ตั้งแต่เป็นคุณหมูเนี่ยเพื่อนบันเทิงกันเยอะเลย คุณนางแบบสวยจริง สวยจัง สวยปังนะคะ คุณนางแบบ <laughs> ตลกมากเลยนะเนี่ยขำอ่ะ
สวยมาก
<laughs> ขำสุดๆไปเลย
ปีศาจบูลลี่เป็นปีศาจนิสัยไม่ดีทำให้คนมีความสุขเวลาคนอื่นเดือดร้อน ได้เวลาตาสว่าง หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าบูลลี่ เป็นอะไรไปนะเด็กๆนั่นมันปีศาจนะ
ปีศาจอะไรกันนี่แค่ขำๆนะ ใช่ทุกคนกำลังสนุกอยู่เลยอ่ะ
ไม่ได้การละด้วยพลังสติปัญญาการล้อเลียนนั้นสร้างปัญหาอย่าลืมมองมาจากมุมคนโดน
หน่อยแน่ กล้าดีไงนะ
คนโดนไม่ขำด้วยนี่นา
คนโดนไม่ขำด้วยนี่นา
เข้าใจหรือยังล่ะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
เจ้าบูลลี่มันน่ากลัวตรงนี้นี่แหละ เพราะอะไรกันนะ
เพราะมันทำให้หลายคนสนุกเลยไม่ได้มองว่ามันไม่ดีค่ะ
นั่นก็เลยทำให้บางทีเราก็บูลลี่คนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวครับ
ดีมากเด็กๆขอให้เป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพแล้วเจอกันใหม่นะ